ครับคลิปนี้เป็นของลัคนาราศีมังกร นะครับ ก็ ดูดวงกันง่ายๆนะครับ แบบเพื่อนดูให้กันเองเนาะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ โดยเดือนนี้นะฮะผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ตัวของคุณเองนะครับ เดือนนี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ตัวคุณเองเดือนนี้จะเป็น ผู้ที่กุมกำหนดชะตานะครับของชีวิตคู่หรือของคู่ชีวิตของคุณได้เลยนะครับ หรือหากคุณเป็นผู้ชาย ก็แน่นอนว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ใต้อิทธิพลของผู้หญิง อยู่ใต้อิทธิพลของสตรีนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเข้ามาในเดือนนี้เนี่ยมีปัญหาที่ยังคาราคาซังอยู่ยังไม่จบนะฮะก็ถ้ามีปัญหามาจากเดือนก่อน ปัญหานี้ก็อาจจะยังไม่จบไม่สิ้นเนาะ ก็ยังต้องฟันฝ่าต่อไปนะครับ มันยังมีปัญหาเข้ามาอยู่นะครับ คำแนะนำนะครับ บอกได้คำเดียวว่า อะไรจะเกิดมันก็เกิดนะครับ บางอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นมา มันก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ เหมือนหอคอยที่สูงใหญ่นะครับ The Tower นะครับ ก็ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะครับคำแนะนำในเดือนนี้เนาะก็ระวังทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างคนรอบตัวนะครับ ส่วนบทสรุปของในเดือนนี้นะ ก็ เดือนนี้มีปัญหาเนาะก็ ไม่อยากจะบอกอย่างนี้เลยก็หมุนเงินให้ดีนะครับระมัดระวังเรื่องเงินเงินทองทองให้ดีนะครับ ปัญหานี้อาจจะเกิดจากเงินทองด้วยนี่แหละนะครับ ระวังช่วงนี้ก็รู้กันอยู่เนาะว่าลุงยังอยู่อีกนานนะครับ ก็ ยังไงก็เดือนนี้ก็ระมัดระวังเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ระวังมีปัญหาปากเสียงคนรอบข้างนะครับ ปัญหา ที่มีจากเดือนที่แล้วมาก็น่าจะยังไม่จบไม่สิ้นดีนะครับระมัดระวัง หรือทำงานภายใต้เจ้านายที่เป็นผู้หญิงก็ต้องทนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะเหนือกว่าคุณนะ หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คุณจะเหนือกว่าอีกฝั่งที่เป็นผู้ชายนั่นเองนะหรือคุณเป็นคนที่ควบคุม ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ผมก็ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพหมุนเงินให้ดีนะครับ ก็ยังไงก็ค่าครูไม่คิดนะครับ ก็ขอเป็น subscribe ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ